ゴーストドライバー。
俺が守るからよ。
เวลานี้แบบเลิกงามยามดีมากนะฮะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาไปดูสถาปัตยกรรมใน Hideout ของผมที่สุดยอดแล้วนะทุกคน ในคลิปนี้ก็พามาดูกาเทค sector นะครับ จะที่ไหนนะ <laughs> เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมว้าวว้าวนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าในไกด์เนี่ยพามาไกด์เกี่ยวกับความสุดยอดของ จีเวล นี้นะครับผม Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh นะครับผมทุกคนมันสุดยอดมากแค่ไหนนะเดี๋ยวสปอยก่อนนะ มันสามารถทำให้เราเนี่ย สามารถเพิ่มหรือว่าอัพ Ascendancy Card ได้หนึ่ง Not Able นั่นเองนะครับผมอย่างผมเล่น Wiz นะครับผมก็จะมี card Ascendancy Card เนี่ยสาม Ascendancy Card เนาะอ่า เราก็สามารถหา Not Able ในทั้งสามคลาสนี้ได้นั่นเองนะครับโดยที่ผมเลือกเป็น Commander of Darkness นะ ทำให้บิวของผมเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผมแต่ก็ ยังไม่พอนะครับผม <laughs> ตีบอสยังไม่ไหวเลยแม่ฟังแค่นี้น่าจะสุดยอดกันแล้วนะครับผมโอเคนะ ก็ Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh เนี่ยก็มาจากลีก Arch Nemesis นะครับหรือว่าลีก สามจุดหนึ่งเจ็ด นะลีกที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมเป็นลีกที่ตั้งแต่ลีกนี้มานะครับความหายนะของพวกเราก็ได้เริ่มขึ้นนะครับผม ตีมอน map ธรรมดานี่ก็ทุลักทุเลมากนะฮะซึ่งเจ้า Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh เนี่ยหาได้จากที่ไหนนะทุกคนโอเคนะผมก็เปิดมา มันเป็นของคู่กันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิดแบบพาราเรลให้เอาไหม เพื่อความรวดเร็วเนาะอ่า Forbidden Flame เนี่ยก็ หาได้จากบอสของ The Searing Exarch นะครับผมแล้วก็ Forbidden Flesh เนี่ยหาได้จากบอส Eater of World นั่นเองนะครับผม อ่า โดยเนี่ย mechanic มันคล้ายกันมากๆเลยนะครับโดยการที่เรา ลง map แล้วก็กดให้บอสมากวนนะครับผมคล้ายๆกับกดอิทธิพลในสมัย ก่อนเลยนะฮะ
When I'm ready and not before.
เนี่ย ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะครับเนี่ย Forbidden Flame นะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับแล้วก็ Forbidden Flesh ก็จะเป็นนี่นะ The Eater of World นะ เราพูดถึงว่าหาได้จากที่ไหนนะครับ ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับผมก็ เรามี map นะครับประมาณ tier สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะเขาถึงจะนับนะครับเราต้องลงประมาณ ยี่สิบ แปดรอบนะครับผมทุกคนอ่าถ้าจะไปหา Forbidden Flesh ก็ลงแล้วก็กดเป็น The Eater of World นะครับก็ลงประมาณยี่สิบแปดรอบเหมือนกันนะครับทุกคน อืม เมื่อเราลงเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นของ Exerc นะครับ Exerc ก็จะได้อันนี้มานะครับ Incandescent Invitation นะครับ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็จะได้อันนี้มานะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ใน Map Device ของเรานะครับ แล้วก็ไปสู้กับบอสเลยนั่นเองเนาะ ส่วนของ Forbidden Flesh ก็จะเป็นบอส The Eater of World เนาะ ก็จะได้มาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็ชื่อเหมือนกันนะ ตอนแรกมันจะเป็นสีเขียว มันจะเป็น quest ก่อนเนาะ เนี่ย ก็จะได้เป็น Screaming Invitation นะครับผมทุกคน เมื่อเราได้มาแล้วนะครับผม เราก็เอามาลงนี่แหละนะครับ แล้วก็ไปสู้กับบอสนะ ก็สุ่มได้นะครับ สุ่มอีกทีหนึ่งนะ โอ้หายากหาเย็นนะครับผม เหนื่อยจังเลยนะฮะ <laughs> ยังไม่ทันหาเลยนะครับผม ก็มันก็จะมีวิธีทำให้ไวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เนี่ย โดย Atlas Skill นะ ถ้าเรามาอัพตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นของ Exerc นะ ก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ในการ Double Progress นะครับผม แล้วก็ของ The Eater of World ก็อันนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ Double Progress นะ แบบว่าลง ลง map ไปฆ่าบอสนะ ต้องฆ่าบอสด้วยนะครับ ถึงจะนับนะ ถึงจะนับ เนี่ย Progress นะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง เป็น สอง นะครับ แบบถ้าผมมี ยี่สิบเอ็ด ลงไปฆ่าบอสธรรมดาของ map จะได้ ยี่สิบสอง ใช่ไหม แล้วก็ถ้าติด สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ยี่สิบสาม ไปเลยนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับผมทุกคน ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด อ่า กลับมากลับมา ยังไม่หมดอีกนะครับผมก็จะมีอันนี้ให้อัพนะครับ เป็น Uber นะ ระดับ Uber นะครับ ทำให้บอสที่เราเอาไปลงเมื่อกี้นะ่ะ เป็นระดับเลเวล แปดสิบห้า นะ มีทั้งสองอันเหมือนกันนะครับ ระดับ Uber ดียังไงนะครับ ดีก็มันก็จะได้ Forbidden Flesh หรือว่า Forbidden Flame ที่เป็นมี Ascendancy Not Able ที่ถูกซ่อนไว้อีกนะครับผมเนี่ยทุกคน จากธรรมดาที่เราเลือกอันนี้เราจะไม่เลือกนะครับ เราจะไม่เลือก เราจะเอาเป็นนี่เลยนะครับ Ascendancy Not Able ที่ถูกซ่อนนะครับผม จะมีทุกคลาสนะ นี่ของ Shadow ก็มีนะครับ ของ Ranger ก็มีนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยพูดช่วงท้ายๆเลยนะครับผมก็เรียบร้อยไปนะครับผมสำหรับการหา Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh หาจากที่ไหนนะ อีกอย่างหนึ่งก็เว็บเทรดนะครับผมง่ายดีเนาะอ่าแต่คุณต้องมีตังค์หน่อยนะฮะ ต่อมานะครับมาดูความสามารถของ จีเวล สองอันนี้กันนะครับผม จีเวล สองอันนี้ต้องใช้ควบคู่กันนะครับ แล้วก็เป็นคลาสเดียวกับคลาสเราด้วยอ่ะถ้าเราเล่น Witch ก็ต้องหา Witch นะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปหา Ascendancy Class Not Able ที่เราต้องการนะครับผม เนี่ย อย่างใน class Witch ก็มี สาม อันนะ เป็น Occultist เป็น Elementalist แล้วก็เป็น Necromancer นะครับผม จะหาของคลาสอื่นมาใส่ไม่ได้นะ มันจะโกงเกินไปนะครับทุกคนเนี่ย เราเล่น Witch แล้วก็มาเอาของ สายอื่นนะครับ ของสาย Shadow นี่ก็ไม่ได้นะครับผม อ่า อย่างของผมนี่ผมก็เอา Commander of Darkness นั่นเองนะครับผม ผมอยากได้ออร่าแล้วก็อยากให้ minion มี Elemental Resist นั่นเองนะครับ ก็เอาอันนี้มานะ เพื่อเพิ่มความเก่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ชอบของ Necro ก็มาหาของสาย Elementalist ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ชอบทั้งสองอันต้องการความสุดใน Occultist มาหาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับผม เนี่ยเราก็หาชื่อของ Ascendancy Class Not Able ของเราที่ต้องการนะครับ เอาไปหาซื้อกันได้เนาะ แบบรุ่นเราต้องซื้อแล้วล่ะนะครับผม ถ้าหามันถ้าหาจากบอสเนี่ยมันเป็นการสุ่มเกินไปนะครับ หายากเกินไปนะครับผม ต้องซื้อเอานะ ในการซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม แล้วก็ส่วนของ Scion ก็เลือก Ascendancy Class ใน Scion นี่เลยนะครับผม อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ การใส่ก็ใส่ในช่อง จีเวล ธรรมดาก็ได้แล้วนะครับผม เนี่ย เนี่ยเนาะ อ่า ใส่ไปนะครับ แล้วก็ได้ความสามารถของ Ascendancy Class Necromancer มาเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดู Ascendancy Not Able ที่ถูกซ่อนกันบ้างนะครับผม ที่จริงในเว็บไซต์วิกิข้อมูลก็มีอยู่แล้วนะครับ ของ Witch ก็จะมี หนึ่ง อันนะครับ Shadow ก็มี หนึ่ง อันนะ แต่ละคลาสก็มีอย่างละอันหมดเลยนะครับผม เพื่อนๆก็ลองมาดูข้อมูลได้นะ ที่ผมสนใจก็มีอยู่อันหนึ่งนะครับ ของ Duelist นะครับผม เดี๋ยวมาดูใน พี โอ บี แล้วกันนะครับ Duelist ข้างล่างสุดนะครับผม มันก็โชว์ข้อมูลน้อยนะ ความสามารถ Ascendancy ที่ถูกซ่อนก็จะเป็นการโจมตีซ้ำครั้งสุดท้ายเนี่ยทำ damage more หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แรงมากเลยเนาะ แล้วก็ skill ที่ไม่ใช่ Travel Attack Skill ก็จะโจมตีซ้ำหนึ่งครั้งนะครับผม โอ้ สุดยอดมากเลยนะ เนี่ยก็จะเป็น ของอันนี้เนาะ ทุกคนสามารถมาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม เนี่ยเวลาเรากดเข้ามาเขาก็จะแนะนำ mechanic นะครับผม แบบว่าถ้าเราไป combo กับ Multi Strike เนาะ การโจมตีครั้งสุดท้าย more damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แรงมากๆเลยนะครับผม อันนี้ผมไว้ให้ทุกคนมาลองกดเข้ามาดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้เนาะ ก็มาอธิบาย mechanic ของ Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh คร่าวๆนั่นเองนะครับผม อ่ะ อย่างสุดท้ายนะครับ วิธีการเลือกซื้อนะครับผม นี่ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวผมเลือกซื้อให้ดูนะครับผม เลือกลีกนะครับ แล้วก็พิมพ์ Flame ไปก็ได้นะครับ พิมพ์ Flame ไปก็ได้ ก็จะอยู่ส่วนของ จีเวล นะครับผม อ่ะ แล้วก็ enter ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็กดแว่นขยายตรงนี้นะครับผม เนี่ยแล้วเราก็หา Ascendancy Class Not Able ที่เราต้องการเลยนะครับผม อย่างเช่นจะหาของผมเหมือนเดิมนะครับผม Commander เนาะ of Darkness นะเหมือนเดิมเลย ก็พิมพ์ไปแล้วก็ Enter ไปก็ได้นะครับ ราคาก็ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะ ราคาจะแกว่งมากๆเลยนะครับทุกคน ลองหาดูเนาะ แล้วก็ Forbidden Flesh ก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ อันนี้ผมคัดลอกโดยการทำสำเนาซ้ำนะครับผม ขี้เกียจพิมพ์นะครับ แล้วก็พิมพ์ Flesh ไปก็ได้ จีเวล เนาะ Forbidden Flesh นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมลบ ปิดอันเก่านะฮะ แล้วเราก็กดเหมือนเดิมนะครับ แว่นขยาย แล้วก็พิมพ์ Commander of Darkness นะ โอ้โห ราคา ห้า เอ็กซ์ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการค้นหาเนาะ อ่า เปลี่ยนเป็นอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับผม การกระบาดอันเดิมทิ้งนะครับ เอาเป็น Ascendancy ที่ถูกซ่อนบ้างนะครับผม อย่างเช่น อันนี้ชื่ออะไรกันนะ Fatel เหรอ Fatel นะครับ Fatel นะครับ ลองพิมพ์ดูเนาะ โอ้ สี่สิบเจ็ด Exalt นะครับผม แล้วก็ Forbidden Flame ก็เป็น Fatel เนาะ เรียบร้อย ยี่สิบ Exalt ยี่สิบห้า สามสิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีหาซื้อ Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh จีเวล เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับความสุดยอดของ Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Flesh จีเวล นั่นเองนะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้อะไรดีๆจากไกด์นี้ไปนะครับ เพิ่ม damage ได้เยอะนะ หาอะไรสนุกๆได้เยอะมากเลยนะครับผม อืม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็กดถูกใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะผม มีคนบอกไว้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆนะ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะครับผม โอเค ไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย ครับผม